ท่านผู้ชมครับ เสียงข้างนอกที่ท่านได้ยินอยู่นั่นก็คือ เสียงที่เรากำลัง ซ่อมสร้างครับท่านผู้ชมครับ ถือว่าเรากำลัง รีโนเวทครับ เพื่อที่จะ ทำให้ พระมหาธาตุเจดีย์ของเราเนี่ยไม่รั่วซึมครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้ก็รู้สึกว่ารั่วซึมอยู่ครับ เดี๋ยวออกไปดูข้างนอกกันครับว่าเขาทำอะไรกันบ้างนะครับ ท่านผู้ชมครับนี่คือ เพราะว่า อยู่กลางแดดแผดฝนครับก็เลยทำให้ เยอะหน่อยครับการรั่วซึมก็เลยเอาออกครับตรงนี้ เราก็เลยต้องเอาออกครับ ก็คงจะต้องขอขอบคุณ ท่านผู้ชมพี่น้องที่เคารพทุกท่านนะครับที่เมตตา ถวายปัจจัยมาครับ เราจะทำหน้าที่ของเราให้ดีที่สุด ครับเมื่อ original ก็ original จริงๆแล้วไม่มีขั้นบันไดครับท่านผู้ชม ทีแรกตั้งใจว่าทำขั้นบันไดเพื่อที่จะวางกระถางดอกไม้ให้มันเป็น ความเขียวขจีของ แลนด์มาร์คครับแล้วก็ปลูกต้นไม้ไปด้วย แต่พอมาดูอีกทีอ้าว มันเป็นที่เก็บน้ำครับท่านผู้ชมเพราะว่าข้างล่างเนี่ย ที่ก่อแล้วฉาบนี่เป็นทรายครับเอาทรายเข้าไปไว้ข้างใน วันนี้ก็ถือว่าเป็น บทเรียนอย่างสูงค่าเลยครับ บทเรียนที่ หลวงพ่อเองและวิศวกร นะครับผู้ออกแบบก่อสร้างพวกเราก็ยอมรับครับว่า มันทำให้ซึมน้ำครับแล้วก็ทำให้ ข้างล่างเนี่ยลงไป ไม่แห้งครับท่านผู้ชม คือฝนตกมาแล้วเนี่ย มันก็ไม่แห้ง พอไม่แห้งเนี่ย น้ำก็ซึมลงไปข้างล่างครับทำให้ภาพและก็ชั้นต่างๆเกิด เขาเรียกว่าเกิดความ ซึมเข้าไปครับทำให้ เหมือนกับรั่วซึมครับ ทำให้ผนัง ทั้งข้างล่างและข้างบนของพระมหาธาตุเจดีย์เนี่ยก็จะเกิดการชำรุดทรุดโทรม ดังนั้นการปฏิสังขรณ์ในครั้งนี้ก็ต้องขอ ขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องที่เคารพรักทุกท่าน ที่ได้ เมตตา ถวายจตุปัจจัยมานะครับคนละเล็กคนละน้อยตามกำลังศรัทธา ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ ดูแล ช่วยกันสร้างเสนาสนะ ครับพระมหาธาตุเจดีย์พอเพียงของเราในครั้งนี้ อาตมาภาพ พระอาจารย์ดร.สังคมก็ต้องกราบขอขอบพระคุณพ่อแม่พี่น้องที่เคารพทุกท่านนะครับ ที่ช่วยกันนะซึ่งพอข้างบนรั่วนะครับท่านผู้ชมข้างล่างก็ รั่วตามไปด้วยนะครับ ทั้งข้างล่าง ทั้งหมดนะครับ แต่ก็ไม่ใช่ทั้ง 100% แต่หมายความว่าส่วนใหญ่จะเป็นที่รอยตะเข็บ ครับรอยตะเข็บชั้นล่างตรงช่วงบันไดอย่างเงี้ยครับที่ท่านผู้ชมเห็นอยู่ นะครับก็รั่วอยู่ นะครับก็เป็นรอยร้าวรอยรั่วเพราะว่า เหมือนกับ การออกแบบก่อสร้าง ทางช่างก่อสร้างก็ ไม่ได้มีประสบการณ์ในการก่อสร้างพระมหาธาตุเจดีย์ทรงกลมอย่างนี้นะครับ ดังนั้นก็ อาตมาภาพพระ อาจารย์ดร.สังคม เป็นผู้ดูแลอยู่ก็ต้อง คงต้องขอรบกวนพ่อแม่พี่น้อง นะครับที่เคารพ รักทุกท่านนะ เมตตาช่วยกันบริจาค จตุปัจจัยนะครับงานนี้เขาคิด 200,000 ครับท่านผู้ชม 200,000 เฉพาะค่าแรงนะครับ และส่วนค่าใช้จ่าย อย่างอุปกรณ์ น้ำยากันชื้นต่างๆเราต้องออกเองครับ ขอขอบคุณทุกท่านที่เมตตาแล้วก็ดูแลศูนย์ปฏิบัติธรรมมาบเอื้องเพื่อเศรษฐกิจพอเพียงมาโดยตลอด ขอให้ทุกท่านทุกคน จึงมีความสุขความเจริญ ขอเจริญพร